อาได้ไยังไงล่ะอ้ยกินเท้าได้ไยังไงไเอานี่เน่อวอี่อยู่ที่มอ,อ,อยู่ที่ห้องอยู่ที่ห้องอุ้ยไม่กินสิ

好没开那你们在干